หุบผามฤตยูตอนที่สี่ บึงมฤตยู จากชุดนวนิยายลี้ลับในป่าดงพงพี โดยน้อยอินทนนท์ ไม่มีเสียงใครหรืออะไรตอบออกมาเลยจากความมืดนั้น และความเงียบของเชิงเขาสูงในยามดึกเช่นนั้น นอกจากเสียงเสือตัวหนึ่งร้องเรียกหาคู่ของมัน และเสียงกบเทียนที่ดังออกมาจากใต้ก้อนหินในลำห้วยนั้น ข้าพเจ้าหวนกลับมาที่กองไฟอีกครั้ง ใช้ไฟพิจารณาดูรอยเสือตัวนั้นแล้วก็แทบสำลักไปด้วยความอัศจรรย์ใจ เมื่อปรากฏว่าเท้าหลังข้างขวาของมัน ตะแคงเหมือนพิการหรือได้รับบาดเจ็บจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นข้างเดียวกันกับที่ข้าพเจ้ายิงขาไลสง เป็นไปได้หรือว่า ขณะที่ต่างคนต่างหลับสนิทนั้น อำนาจใดก็ตามจะมาดลใจให้เขาเปลี่ยนสภาพไปเป็นเสือสมิง แล้วก็คาบไมราไป เหตุไฉนเขาจึงไม่ทำลายชีวิตข้าพเจ้า ซึ่งเป็นอุปสรรคและก็ก้างขวางคอของเขา ในเมื่อโอกาสนั้นเปิดให้ทุกประการ ข้าพเจ้าส่องไฟติดตามรอยเสือตัวนั้นไปจนกระทั่งถึงฝั่งห้วยตรงกันข้าม ก็จำเป็นต้องเลิกพยายาม เมื่อรอยนั้นเลือนเข้าทุกที เพราะพื้นที่เป็นดินแข็งและปราศจากรอยเลือดหรือสิ่งใดจะเป็นเครื่องหมายชี้ทิศทางได้ กลับมานั่งกอดเขาฟังเสียงระวังไพร และเสียงคึกๆของภูเขาไฟที่เบาลงทุกขณะ จนกระทั่งดาวกัลปพฤกษ์ขึ้นจึงได้ลุกไปล้างหน้าล้างตา รอจนเวลาสว่างพอมองเห็นทางได้ถนัดจึงพยายามออกติดตามไมราอีกครั้งหนึ่ง ภายหลังที่พยายามสำรวจฝั่งห้วยตรงข้ามกันอีกพักใหญ่ ก็ได้ผลเป็นที่พอใจ เพราะปรากฏว่ามีรอยเท้าของไมรา ซึ่งถูกเสือคาบขีดไปเป็นทางตามพื้นดินนั้น ความสนใจของข้าพเจ้าในเวลานั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าหล่อนสิ้นใจแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ หากแต่ต้องการติดตามให้ทันเท่านั้น ถ้าไมราตกเป็นเหยื่อของมันจริง อย่างไรเสียก็คงพบซากศพไม่ห่างไกลออกไป อาจจะเป็นในระหว่างซุ้มไม้ที่ลับตาของป่า ซึ่งปกคลุมอยู่รอบเชิงเขาด้านหน้านั้น หรือมิฉะนั้นก็แห่งหนึ่งแห่งใดในลำห้วยนี้ ข้าพเจ้าหมดสงสัยอีกต่อไปว่าเสือตัวนั้นจะไม่ใช่ไลสง สุดวิสัยที่จะอธิบายได้ ก็แต่ว่าอำนาจลึกลับมหัศจรรย์อันใด สามารถเปลี่ยนแปลงมนุษย์ให้เป็นสัตว์เดรัจฉานได้เช่นนั้น ประมาณอีกห้าร้อยเมตรต่อมา ข้าพเจ้าพบเศษผ้าชายเสื้อของไมราติดอยู่ที่หนามเหยี่ยวข้างทาง หยุดยืนฟังเสียงต่างๆของป่าอยู่ครู่หนึ่ง ก็ไม่ปรากฏว่ามีเสียงนกเสียงลิงหรือเสียงค่างเสียงเก้งให้สัญญาณอันตรายแต่อย่างใด กำลังตกลงใจอยู่ว่า จะตัดลงห้วยก้าวไปสกัดทางเชิงเขาข้างหน้า หรือพยายามติดตามรอยนั้นต่อไป ก็พอดีได้ยินเสียงก้อนหินเล็กๆก้อนหนึ่ง กลิ้งลงมาจากเชิงเขาขวามือ ข้าพเจ้าฟุบลงหลังพุ่มไม้ข้างทางทันที สายตาจับอยู่ที่เบื้องหลังก้อนหินใหญ่ คาดหมายอยู่ทุกขณะ ว่าจะได้เผชิญหน้ากับเสือร้ายตัวนั้นในวินาทีหนึ่งวินาทีใดต่อไปก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบอยู่ราวอึดใจหนึ่ง ครั้นแล้วหินก้อนเล็กๆก็ร่วงพลูลงมาตามเนินอีก พร้อมกับกิ่งไม้ซึ่งเป็นฉากกำบังหินใหญ่ก้อนนั้นอยู่เริ่มไหวนิดๆต่อมาสิ่งหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าคิดว่าเป็นเท้าหน้าของมันก็โผล่ออกมา จากนั้นก็ศีรษะ ท่ามกลางภูมิประเทศซึ่งกึ่งสว่างมืดเช่นนั้น เป็นการสุดวิสัยที่ข้าพเจ้าจะหมายที่สำคัญได้ นอกจากพุ่มไม้ที่ไหวและมือที่สั่น ทำให้ศูนย์ปืนสั่นพร่า ในตาแสบเพราะความอดนอน ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ยิงหมายระหว่างตา เสียงร้องโอยดังขึ้นเกือบไม่ทันที่เสียงปืนของข้าพเจ้าจะสิ้นสุดลง แล้วร่างร่างหนึ่ง ก็กลิ้งหลุนๆลงมานอนนิ่งอยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้าวิ่งไปหาด้วยความตกใจแทบสิ้นสติ พอถึงก็คุกเข่าลงพลิกให้หงายหน้าขึ้น เปล่า ตาเกิ้ลไม่ได้รับบาดเจ็บที่ไหน เคราะห์ยังดีที่กระสุนนัดนั้นถูกกิ่งไม้ที่ขวางหน้าแกอยู่แฉลบไปทางหนึ่ง แม้กระนั้นก็เรียงเท่าก็หลับตาปีครวญครางเสียราวกับว่าได้รับบาดแผลฉกรรจ์เจ็บปวดสิ้นดี นี่ไม่ถูกสักหน่อยเดียวร้องเป็นวัวเป็นควายไปได้ตาเกิ้ล ข้าพเจ้าดู โอ้ยนาย ถ้าถูกแล้วก็นายจะได้ยินตาเกิ้ลร้องหรือ ก็ทำไมซุ่มซ่ามขึ้นไปทำเป็นเสืออยู่หลังก้อนหินนั่นแล้ว รู้หรือเปล่าว่าฉันกำลังติดตามแหม่มไมราอยู่อะ เดี๋ยวรู้ไหมว่าแหม่มไมราถูกเสือคาบมา ตาเกิ้ลก็พานายห้างตามนายกับแหม่มไมรามาตั้งแต่วาน พอทันกันเข้าสิ นายเจ้าตาเกิ้ลทำเสือเสียแล้ว เอาแล้วหมอสมิธอยู่ไหนอะ ยังไม่ทันที่ตาเกิ้ลจะทันตอบประการใด เสียงดรสมิธก็ร้องลงมาหลังก้อนหินใหญ่ว่า คุณศักดิ์ผมอยู่นี่ บอกที่ว่าเมื่อกี้ยิงอะไร ไมราของผมอยู่กับคุณหรือเปล่า ข้าพเจ้ารอจนดรสมิธ พาร่างอันอุ้ยอ้าย ไต่เนินเขาลงมาสมทบพร้อมกัน แล้วจึงบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังแต่ย่อๆผมคิดว่ามิสซิสสมิธยังไม่ตาย เพราะตลอดทาง ไม่มีรอยเลือดที่พอแสดงได้ว่าได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด นอกจากนั้น ถ้าเสือตัวที่ว่าเป็นไลสงจริง อย่างไรก็คงไม่ทำอันตรายเธอเป็นอันขาด โอ้ my god ป่านี้มีแต่เรื่องประหลาดอย่างที่ไม่เคยเห็น เป็นไปได้อย่างไรที่คนจะกลายเป็นเสืออย่างไลสง เป็นไปได้หรือไม่ได้นะมันก็เป็นไปแล้วผมยังอธิบายเหตุผลอะไรไม่ได้เลย จนกว่าเราจะตามเจอมิสซิสสมิธ ผมคิดว่าทุกคนจะตกเป็นเหยื่อของลาวาภูเขาไฟเสียแล้ว แต่ก็ยังเฉลียวใจ ว่าคุณสากกับไมราคงจะพาชีวิตรอดมาได้ จึงให้นายทหารเรืองกับลีกอไปสมทบกับพวกลูกหาบอยู่ที่โน่น ผมกับบาบูนสองคนออกติดตามคุณมา ตอนนี้กลับพบแต่คุณสาก ไม่พบไมราของผม เราจะทำอย่างไรต่อไปกันดี เสือตัวนั้นไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลย นอกจากรอยเท้าของมิสซิสสมิธ ที่ขีดไปเป็นทางเท่านั้น นั่นก็เป็นความหวังอย่างเดียวที่เราจะติดตามได้ ตลอดเวลาตะเกิ้ลซึ่งสำรวจตัวของแกเองจนแน่ใจว่าไม่ขัดยอกแล้ว ก็วิ่งพล่านไปรอบๆบริเวณนั้น เหมือนสุนัขไล่เนื้อได้ดมกลิ่นเหยื่อของมัน สักครู่แกก็หยุดอยู่ที่ปากทางขึ้นเนินเขา แล้วก็หันกวักมือเรียกข้าพเจ้า
มาดูนี่แน่นาย
ทั้งดอกเตอร์สมิธและข้าพเจ้าก็วิ่งยาวไปจนถึงตัวแก ตะเกิ้ลชี้ให้ดูเส้นผมสีทองซึ่งเป็นของไมราที่ติดอยู่กับกิ่งไม้ข้างทาง
มันไปทางนี้ บางทีจะอยู่ในพุ่มไม้ข้างหน้านั่นน่ะนาย แต่บางทีมันอาจจะข้ามสันเขาลงไปข้างโน้นแล้ว
แต่เศษผ้าหรือเส้นผมของไมรา ไม่ได้บอกอะไรเลยเกี่ยวกับการอยู่หรือการตายของไมรา นอกจากแนวทางที่หล่อนถูกเสือตัวนั้นฆ่าไป ดร.สมิธรับเส้นผมนั้นมาจากตะเกิล และก็ทำตาแดงๆเหมือนจะร้องไห้ ผมของไมรา บาบูนจ๋า ผมเส้นสุดท้ายของเมียฉัน ตะเกิลส่งปืนไรเฟิลแฝดคู่มือของข้าพเจ้า ซึ่งเอาติดตัวมาด้วยให้พลางพยักหน้า
อีแท้ตะเกิลเดาถูก อย่างได้เสียมันก็คงไม่พ้นหุบเขาข้างหน้าดอกนาย คงไม่ใช่ป่าข้างหน้านาย ไม่มีอะไรไม่พบไม่เห็นอะไร
กำลังที่เราถกเถียงกันอยู่ว่าจะเลือกเอาทางไหนนั่นเอง เสียงคำรามของเสือใหญ่ตัวหนึ่ง ก็ดังขึ้นมาจากก้นห้วยในหุบเขาข้างล่าง และก็มีเสียงของอีกตัวหนึ่งดังต่อมาจากยอดเขา เรามองตากันอย่างอัศจรรย์ใจ ตาเกิ้ลเงี่ยหูฟังอยู่ครู่หนึ่งก็หันมากระซิบว่า
ในห้วยเป็นตัวผู้นาย ส่วนบนเขาน่ะเป็นตัวเมีย นายจะเลือกตัวไหน
ตัวผู้ในห้วยไง ข้าพเจ้าตกลงใจ ด้วยหัวใจที่เต้นแรงเป็นตีกลอง เราสามคนต่างตะเกียกตะกายขึ้นไปบนสันเขาลูกนั้น ผ่านป่าโปร่งๆสักครู่หนึ่ง ทางก็ลาดลงไปสู่หุบเขา ซึ่งปกคลุมไปด้วยป่ากระดาษและเฟิร์นสูงท่วมหัวที่ข้างห้วยชื้นแฉะไปด้วยน้ำเน่าแห่งหนึ่ง เราพบรองเท้าของไมรากลิ้งอยู่ ขณะเดียวกันเสียงร้องของเสือตัวนั้นก็เงียบลงอย่างฉับพลันทันที อย่างไรก็ดี รอยน้ำที่ยังขุ่นและหญ้าที่มีรอยเสือเหยียบย่ำไปใหม่ๆบอกให้เรารู้ว่าเจ้าเสือตัวนั้น ผ่านไปทางไหน ข้าพเจ้าพิจารณาภูมิประเทศอันรกทึบอยู่สักครู่หนึ่ง ก็หันไปกระซิบบอกตะเกิ้ลว่า นี่ตะเกิ้ล ตะเกิ้ลเห็นด่านริมต้นยางข้างหน้านั้นไหม
นี่ตาเกิ้ลก็มีตาเหมือนกันนาย
ดีละ ฉันจะอ้อมไปสกัดอยู่ทางโน้น ส่วนตะเกิ้ลกับคุณหมอ ก็ติดรอยไปทางนี้ละกัน พยายามทำเสียงให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ถ้ามันยังอยู่กับไมราในดงเฟิร์นกับดงกระดาษที่เนี่ยอย่างไรเสียก็ต้องออกมาทางด่านนั้น
ไม่งั้น ก็คงคอยถลกหนังหัวตะเกิ้ลอยู่ในหุบเขานี่แหละนาย
ข้าพเจ้าไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงกับแก รีบอ้อมริมห้วยและก็ดงกระดาษตรงไปที่ปากด่านข้างยางต้นนั้นทันที ทุกฝีเท้าที่ย่างเหยียบลงไปนั้นเต็มไปด้วยกิ่งไม้และใบไม้แห้ง พยายามให้เบาที่สุดที่จะเบาได้ เมื่อถึงก็นั่งลงหันหลังให้กับต้นไม้ สายตาและปืนจับอยู่ที่ชายดงกระดาษซึ่งตะเกิลและดอกเตอร์สมิธกำลังส่งเสียงเข้ามา ชั่วขณะหนึ่งไม่มีวี่แววความเคลื่อนไหวใดๆแต่เราอึดใจต่อไป ข้าพเจ้าได้ยินเสียงแกรกรากเบาๆปรากฏขึ้นข้างหน้า ต่อมาปากกระดาษ ก็ไหวยั่วเป็นทางมาทางข้าพเจ้า ตะเกิลคงจะสังเกตเห็นเช่นเดียวกัน เพราะแกร้องเตือนข้าพเจ้าเสียสุดเสียง
ไปแล้วนายระวังให้ดีด้วยนะ
อย่ายิงให้ถูกเมดาของผมนะคุณสาก เสียงแกรกรากและคลื่นของความเคลื่อนไหวใกล้ต้นยางที่ข้าพเจ้าซ่อนอยู่นั้นใกล้เข้ามาทุกขณะ ตาของข้าพเจ้าไม่กระพริบ มือทั้งคู่กุมปืนแน่น ตั้งใจเด็ดขาดว่าจะไม่ยอมลั่นไกออกไปเด็ดขาดจนกว่าจะแน่ใจ อีกไม่ถึงพริบตาต่อมา ร่างอันมหึมาของเสือตัวนั้นก็โผล่ขึ้นตรงหน้า ห่างข้าพเจ้าออกไปไม่ถึงสิบเก้า แต่ไม่มีวี่แววของไมรา ข้าพเจ้าและมันจ้องตากันอย่างไม่กระพริบอยู่อึดใจหนึ่งเต็มๆสัญชาตญาณเตือนบอกให้ข้าพเจ้าสังหาร แต่ในขณะเดียวกัน ก็รู้ว่านี่ไม่ใช่เสือตัวที่คาบไมรา ลักษณะของมันบอกว่าเป็นเสือแก่ แต่กริยาท่าทีไม่มีอะไรพิการหรือผิดปกติไปจนนิดเดียว เราจ้องดูกันและกันเช่นนั้นอยู่สักประเดี๋ยวมันก็หันกลับ และพร้อมกับคำรามสำทับหนหนึ่ง แล้วก็โจรเผลวหายเข้าไปในป่ารก เสียงตะเกิ้ลร้องตะโกนมาอีกว่า
ยิงไม่ออกอีกเลยนาย เมื่อกี้ตะเกิลมองเห็นตัวลายๆใช่มันแน่ทีเดียวเลยนาย
แต่ไม่ใช่ตัวที่คาบแม่เมรา ตะเกิ้ล พาคุณหมอออกมาเถอะ เดี๋ยวต้องเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งละ แต่ภายหลังที่สำรวจดูร่องรอยตรงที่ลุ่มชายดงกระดาษ ข้าพเจ้าแน่ใจว่าเสือตัวนั้นคาบไมราผ่านไปก่อนหน้าที่จะได้เผชิญกับเสือแก่ ตรงนี้อีกก็เหมือนกัน ที่สัญชาตญาณเตือนบอกว่าไมราสมิธยังไม่ตาย ก็เพราะมีรอยเท้าที่เปลือยเปล่าของหล่อนย่ำอยู่สับสน เหมือนเธอพยายามดิ้นรนต่อสู้จะให้พ้นจากเสือตัวนั้น ดอกเตอร์สมิธถอนใจเฮือกเมื่อข้าพเจ้าอธิบายข้อสันนิษฐานนี้ให้ฟัง ตลอดครึ่งวันที่เหลืออยู่ เราคงติดตามรอยของไมราสมิธต่อไป รู้สึกประหลาดใจที่เห็นเป็นรอยเท้าของหล่อนเดิน แทนที่จะถูกคาบอย่างตอนต้นๆบางครั้งโคลนที่เปื้อนเท้าหล่อนก็ติดอยู่ตามรากไม้ บางคราวก็ไม่มีอะไรเป็นที่น่าสังเกตเลย นอกจากต้นหญ้าที่หล่อนเหยียบไป และกิ่งไม้แห้งที่หักใหม่ๆถึงกระนั้น ก็ไม่อาจพ้นสายตาชำนาญของตะเกิ้ลไปได้ เมื่อตกเย็นใกล้เวลาโพล้เพล้วันนั้นเอง เราก็ออกชายทุ่งแห่งหนึ่ง ซึ่งตะเกิ้ลก็จำได้ว่าแกพาดร.สมิธผ่านมาแล้ว สีหน้าของกะเหรี่ยงชราบอกความอัศจรรย์ใจ ขณะที่ยกมือเกาศีรษะ
ประหลาดแท้ๆ เดินไปเดินมาทำไมเรากลับออกมาที่เดิมเนี่ย
อธิบายใหม่อีกทีสิตะเกิ้ล ฉันยังไม่เข้าใจ
ก็เมื่อกี้พาในห้างแยกทางจากนายทหารเรืองกับลีกอ แยกมาจากหุบเขาอัมพันธ์ก็ไม่ได้ถึงครึ่งวัน ก็ผ่านทุ่งที่ตรงโน้น มีหนองน้ำใหญ่ ถัดออกไปหน่อยก็เป็นป่าหญ้าคา ถ้าเราเดินต่อไปตามชายป่า เลี้ยวลงห้วยก็จะขึ้นด่านใหญ่ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงหุบเขาอัมพันธ์นะนาย งงไปหมดเลย
นี่ ตะเกิ้ลหมายความว่าเสือตัวนั้นน่ะพาแม่ไมราย้อนกลับมาที่แคมป์ของเราใช่ไหม
ตะเกิ้ลไม่รู้นาย ว่าใครพาใคร แต่รอยบ่ายหน้าไปทางนั้นแน่นอน
นั้นก็เร่งติดตามต่อไปเถอะคุณศักดิ์ ผมอยากรู้เต็มทีว่าไมราของผมเป็นอย่างไร โอ้ผมเป็นห่วงเธอเหลือเกินคุณศักดิ์ไม่มีประโยชน์อะไรคุณหมอ ถ้าเวลากลางวันเรายังติดตามไม่ทัน แล้วกลางคืนเราจะได้ความอะไร ผมคิดว่าหยุดพักแรมดีกว่า แต่เป็นอย่างตะเกิ้ลคาดหมาย อย่างไรเสียพรุ่งนี้เช้าอ่ะก็คงได้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไร เราหยุดพักที่ข้างหนองใหญ่แห่งนั้น ด้วยร่างกายที่กระปรกกระเปรี้ย และกระเพาะที่หิวโหยไปตามๆกัน ข้าพเจ้าก่อไฟได้ยังไม่ทันไร ความมืดก็หวานลงมาปกคลุมทุ่งนั้น ทุกคนนอนลงกับพื้นดินอันแข็งไม่ได้พูดได้จาอะไรกัน แม้กระนั้นความคิดก็มุ่งอยู่จุดเดียวที่ไมรา ต่อมาก็อาหารที่จะบรรเทาความหิว ตะเกิ้ลบิดตัวกระสับกระส่ายอยู่สักครู่หนึ่งก็เอ่ยขึ้นว่า
นี่หูตะเกิ้ลได้ยินไปเองหรือเป็นจริงนาย ว่าปลาฮุบอยู่ในหนองนะ
นี่ระวังบาบูน ว่ามันจะเป็นปีรันหาที่กินคนของเราไปในหุบเขาอัมพันนะ
แต่เสียงของมันบอกว่าปลาช่อนนะนาย ขอไฟฉายตะเกิลเถอะนายประเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นปลาอะไร
แกก็คว้าไฟฉายและก็มีดคู่มือ ก้าวลงไปในหนองนั้นแล้ว ชั่วครู่ใหญ่ๆแสงไฟฉายกราดกระท้อนอยู่เหนือพื้นน้ำในหนองนั้นก็ได้ยินเสียงของแกพึมพำ และเสียงน้ำแตกกระจายเมื่อถูกคมมีดของแก
สองตัวแล้วนาย ที่นี่ไม่อดตาย ของนายหนึ่งตัวในห้างตัวหนึ่งต่อไปก็เป็นของตะเกิลเอ
พูดยังไม่ทันขาดคำ น้ำตรงหน้าแกก็แตกกระจายอีกเพราะคมมีด ต่อมาข้าพเจ้าก็แลเห็นร่างของแกถลาไปข้างหน้า ไฟฟ้าเดินทางในมือก็ดับ เราได้ยินเสียงสำลักน้ำ เสียงร้องด้วยความตกใจ ทั้งดอกเตอร์สมิธและข้าพเจ้าผุดลุกขึ้นยืนทันที
ช่วยด้วยนายช่วยด้วยนาย ธรณีสูบตะเกิลแล้ว
ข้าพเจ้าตกใจจนตัวชา เมื่อคิดว่าโดยบังเอิญอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม ตะเกิลคงจะตกไปในหลุมโคลนดูดเข้าแล้ว ท่ามกลางความมืดเหมือนสีหมึกนั้น ไฟฉายในมือของแกสว่างขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ส่องให้เห็นสภาพอันน่าหวาดเสียวที่แกกำลังตกอยู่ในปลักนั้น ขณะนั้นตะเกิลเหลืออยู่แต่คอ พยายามกระทุ่มน้ำและตะเกียกตะกายจะให้เท้าหลุดพ้นขึ้นมาจากหลุม แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งถูกดูดจมลึกลงไปถึงคาง มือทั้งสองของแกขวักไขว่ ไฟฉายวูบวาบไปทั่วทั้งหนอง เสียงของแกเต็มไปด้วยความตกใจอย่างน่าสยดสยอง อยู่นิ่งๆตะเกิลอย่าดิ้นรนไป
ตะเกิลอยู่นิ่งๆไม่ได้หรอกนาย ถึงจะตายก็ขอให้ดิ้นจนสุดฤทธิ์ตะเกิลเถอะ น้ำท่วมปากตะเกิลพูดไม่ได้แล้วนาย นายนายนาย
เสียงสำลักน้ำของตะเกิลหยุดเงียบไปพร้อมกับแสงไฟฉายที่ดับ เพราะนิ้วของแกกดไปถูกปุ่มสวิตช์ ไม่มีครั้งใดในชีวิตที่ข้าพเจ้าจะเข้าตาจนเหมือนอย่างครั้งนี้ กำลังยืนใจสั่นริกๆเพราะความสมเพชเวทนาความรักและความเสียดายอยู่นั่นเอง แสงไฟฉายก็สว่างขึ้นอีกครั้ง จะด้วยวิธีหนึ่งวิธีใดก็ตาม ตะเกิลพยายามผุดทะลึ่งขึ้นมาอ้าปากพะงาบพะงาบอยู่เหนือพื้นน้ำ ร้องให้ข้าพเจ้าช่วยอีกด้วยเสียงซึ่งเหนื่อยหอบและก็หมดแรงลงทุกที
แล้วหน่อยนาย ตะเกิลไม่มีกำลังจะสั่งถึงยายอีกแล้วนาย
ขณะนั้นเอง ข้าพเจ้าก็นึกขึ้นได้ถึงกอไผ่กอหนึ่ง ซึ่งอยู่เลยชายขอบหนองออกไป เท้าไวเท่าความคิด ข้าพเจ้าบอกดอกเตอร์สมิธ ให้วิ่งตามข้าพเจ้าตรงไปที่นั่น ขณะเดียวกันก็ร้องบอกตะเกิลว่า อย่าพยายามดิ้นหรือพูดอะไรอีกนะตะเกิล เดี๋ยวมันยิ่งจะจมลงไปอีก พยายามฉายไฟตามฉันมาทางนี้ เดี๋ยวฉันกับคุณหมอ กำลังจะหาทางให้ตะเกิลเนี่ยขึ้นมาเดี๋ยวนี้แหละ อย่าดิ้นล่ะ
หยุดดิ้นนะได้นาย แต่ให้หยุดพูดถึงยาย ตาเกิ้ลยอมตายดีกว่านาย
ก็บอกว่าอย่าพูดไงตาเกิ้ล ฉายไฟตามฉันมาทางนี้เร็ว คราวนี้ตาเกิ้ลนิ่งเงียบไป และปฏิบัติตามข้าพเจ้าสั่งโดยดี เฉยๆไว้ตาเกิ้ล เดี๋ยวฉันจะพุ่งลำไผ่นี้ออกไปให้เกาะ เสียงของกะเหรี่ยงชราก็ครางมาตามลม
ตาเกิ้ลไม่ต้องการไม้ไผ่ ตาเกิ้ลต้องการกลับไปหานาย จะได้กลับไปอยู่กับยาย
พูดยังไม่ทันขาดคำแกก็จมน้ำลงไปอีก เสียงสำลักติดติดกันหลายครั้ง แสงไฟก็ฉายไปมาในความมืดของอากาศเบื้องบน ข้าพเจ้าและดรสมิธก็ช่วยกันเสือกไม้ไผ่ลำแรกนั้นลงไปในหนองแล้วก็ออกแรงพุ่งไปตรงที่ตะเกิล จับดีๆตะเกิล จับแล้วก็สอดรักแร้ประคองไว้ก่อนนะ ประเดี๋ยวฉันจะส่งไปให้อีกลำ เราทั้งสองคนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อปรากฏว่าปลายไผ่ลำนั้น ผ่านไปอยู่ในระยะที่ช่วงแขนของแกจะเอื้อมถึง ตะเกิลคว้าขวักไขว่อยู่ครู่หนึ่ง ก็รั้งมันเข้าไปอยู่ใต้รักแร้ข้างหนึ่งของแก เราก็ช่วยกันพุ่งไผ่ลำที่สองออกไป คราวนี้แกคว้าเศษใต้รักแร้อีกข้างหนึ่งได้ก็ดึงตัวขึ้นมาจนศีรษะพ้นพื้นน้ำ
ทีนี้ตาเกิ้ลเข้าใจละ นายฝากไม้ไผ่ไปให้สองยายของตาเกิ้ลเผาข้าวหลามคนละลำ
เอาอยากตายเร็วก็พูดไป ก็บอกว่าอยู่นิ่งๆไงตาเกิ้ล บอกว่าอยู่นิ่งๆไงตาเกิ้ลพักเอาแรงไว้ก่อน ตาเกิ้ลพ้นตายจากโคลนดูดแล้วอะแต่อย่าลืมนะ ว่าตาเกิ้ลน่ะ ยังขึ้นจากหนองนั้นยังไม่ได้เลย
ขึ้นไปยังไงนาย เหมือนมีอะไรมาจับข้อเท้าตาเกิ้ลฉุดไว้เลย นี่มันจริงหรือนาย ที่เขาว่าตามหนองน้ำในป่านะมีผีพายผู้หญิงประจำอะ
นี่เห็นจะจริงกระมังตะเกิ้ล ถ้าตะเกิ้ลไม่รู้จักหยุดพูดเสียทีอะ
ถ้าผีพายมีจริงหยุดพูดเมื่อไหร่ มันจะได้เข้าใจว่าตาเกิ้ลตายแล้วเดี๋ยวก็พาไปเป็นพวกเดียวกันเท่านั้นเองอะนาย
แล้วใครว่าคนกล้าชอบตายเงียบๆล่ะบาบูน คนกล้าเขาชอบตายดังๆอย่างบาบูนแบบมีถมไป บอกผมหน่อยคุณศักดิ์จะทำอย่างไรกับบาบูนต่อไป ก็ให้แกพลาดอยู่อย่างนั้นให้สบายใจเถอะ จนกว่าจะมีแรงเมื่อไหร่ ค่อยช่วยกันดึงขึ้นมากันแล้วกัน
เมื่อนายสงสารตาเกิ้ลก็รีบดึงขึ้นไปสิ แล้วปล่อยว่าตาเกิ้ลไว้อย่างเนี้ย เดี๋ยวผีพายก็เอาไปเป็นผัวหรอก ตาเกิ้ลถูกยายตีตายเลย
ข้าพเจ้าปล่อยให้แกพึมพำอะไรของแกเรื่อยไป จนกระทั่งหยุดพูดไปเอง คะเนว่าทั้งตะเกิลและพวกเราพอจะมีแรงทั้งสองฝ่าย ข้าพเจ้าจึงปลดเชือกที่คาดเอวดรสมิธไว้สำหรับใช้ในระยะปีนป่ายไต่เขา ออกผูกปลายเป็นบ่วงบาศ ถือหางเชือกข้างหนึ่งไว้ แล้วก็ขว้างออกไปให้ตะเกิล ตะเกิลรับไว้อย่างงงๆ
นี่จะให้ตาเกิ้ลผูกคอตายได้ไงนาย
เอาตะเกิลไม่ใช่ ผูกข้อมือของตะเกิลไว้สิ แต่อย่าปล่อยไม้ไผ่ทั้งสองลำล่ะ เรารอจนแกผูกปลายเชือกข้างนั้นไว้กับข้อมือ จากนั้นก็ออกแรงดึง ชั่วขณะหนึ่ง มันทำท่าว่าจะไม่ได้ผลอะไร ร่างของตะเกิลไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเลย เหมือนขาของแกถูกตรึงอยู่กับที่ เราออกแรงดึงอย่างเต็มเหนี่ยวอีกที แกก็ร้องรั่นขึ้นมา
โอ้ย ข้างนี้พี่ฉุดตีนตะเกิล ข้างโน้นนายก็ดึงมือ เดี๋ยวตะเกิลก็กลายเป็นลูกสาวตะม่องลายเท่านั้นเอง
ค่อยๆขยับตีนทีละข้างนะ เหมือนตะเกิลจะก้าวขึ้นบันไดสวรรค์นั่นแหละ มันจะช่วยให้เคลื่อนที่ได้ไง แต่ระวังอย่าให้ไม้ไผ่ทั้งสองท่อนหลุดจากรักแร้แล้วกัน เราออกแรงดึงอีก ขณะที่แกปฏิบัติตามคำสั่งของข้าพเจ้า คราวนี้รู้สึกว่าเชือกที่เราฉุดเดินหน้าทีละนิด จนกระทั่งในที่สุดหลังจากยักแย่ยักยันกันอยู่ร่วมชั่วโมง เราก็ลากตะเกิลขึ้นมาถึงขอบหนองจนได้ แล้วต่างคนต่างก็ล้มตัวลงนอน หอบฟืดฟาดอยู่ครู่ใหญ่ ตะเกิลจึงพูดขึ้นว่า
นี่เนี่ยนาย ปลาสองตัวนั่นไม่ใช่พญาฉัตรทันสักหน่อยเดียว ทำไมธรณีสูบตะเกิลได้ล่ะ
อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าคนรักชีวิตจริง ตลอดเวลาบาบูนไม่รู้ว่าจะจมน้ำตายเมื่อไหร่ แต่ไม่ยอมปล่อยปลาซึ่งจะเป็นอาหารให้มีชีวิตต่อได้เลย
ตะเกิลอาจจะกลัวความตายอยู่นะ แต่ตะเกิลกลัวถูกทรมานด้วยความหิวมากกว่านะ